ได้คูปองส่วนลดมาครับ ก็เลยลองสั่งมีดตัวนี้มาดู เห็นมันราคาถูกดีนะครับ เซตหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทเองนะ โอ้โห ราคาร้อยกว่าบาทเขาขายกันได้ยังไงเนี่ย โอ้ ดูดิครับ คมกริบเลยนะฮะ แล้วตัวเหล็กเนี่ย ด้ามอย่างสวยฮะ นี่นะครับ นี่นะ โอ้โห หนานะครับ ด้ามหนาพอสมควรนะครับ ใช้งานเหมาะเลยนะครับ หั่นหมูหั่นเนื้อหั่นผักนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ทั้งเซตนี้เลยเนี่ยเขาขายกันได้ยังไงผมก็ไม่รู้แต่ว่า ผมกดมาได้แค่ในราคาร้อยกว่าบาทเองฮะ เนี่ย มีดสี่ด้ามครับกรรไกรหนึ่งอันแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรเนี่ยเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยเขาขายราคาร้อยกว่าบาทครับ แล้วตัวมีดเนี่ยแต่ละด้ามเนี่ยไม่ใช่เบาๆฮะ ดูความหนาของมีดนะครับ ด้ามใหญ่นี่จะหนากว่าด้ามนี้นะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่า ตัวนี้หนากว่านะครับ ตัวนี้จะหนากว่านะครับ ตัวนี้จะบางก็ตัวนี้จะหนาประมาณนี้นะครับ ความหนา ความคมเนี่ยโอ้โหแตะไม่ได้ฮะนี่นะครับเหมาะหมดเลย เหมาะเลยนะครับสำหรับไว้ทำครัวเนาะมีดเซตนี้ราคาร้อยกว่าบาทครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วก็ได้ลายตามที่เขารีวิวด้วยนะครับ